สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ แล้วก็เจอกันอีกเหมือนเดิมสำหรับในวันนี้นะครับ ก็ ส่งงานฮอลูกค้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ EC 145นะครับ ของ ลูกค้าที่อยู่ ภาคใต้นะครับ จังหวัดอะไรผมจำไม่ได้ละส่งไปเรียบร้อยแล้ว ก็ตกแล้วแล้วก็ซ่อมแล้วก็บินได้แล้วเรียบร้อยโดยการเปลี่ยน head ให้เป็น2 blade นะครับ แต่ว่า มันก็ ถือว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับ EC 145แต่ว่าความรู้สึกของผมเนี่ยก็คือถ้ามันเป็น4 blade เหมือนเดิมเนี่ย ผมว่ามันน่าจะคือความรู้สึกของผมคือถ้าเป็น4 blade มันจะเสถียรกว่านะครับ แต่2 blade มันก็พอได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็จะมีอาการที่แบบว่า ช่วงที่มีลมเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีการแบบ มีหางแบบปัดๆนิดนึงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมเพิ่มรอบไปที่ 85 เนี่ยก็โอเคแล้วนะ ก็ถือว่าก็โอเคก็ลูกค้าก็สามารถที่จะเอาไปบินได้นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ก็ จะมาสรุปงานให้เพื่อนๆ หรือว่าลูกค้า บอกให้ได้รู้นะครับว่าตอนช่วงนี้ก็คือมีงานอะไรบ้างนะครับ สำหรับ วันนี้ ก็จะมี JR Forza นะครับ เป็นวิทยุ 12K ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าประกอบเสร็จนะฮะ แต่ลงชุดไฟเสร็จแล้ว แต่ว่าก็จะเหลือกล่อง H1 นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วตอนนี้กล่อง H1 มันก็ค่อนข้างที่จะขาดตลาด ก็เดี๋ยวต้องลูกค้ารอนิดนึงนะครับ ก็แจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ ว่ากล่อง H1 เนี่ย มันขาดตลาดตอนนี้คือหมด อาจจะเป็นวันเสาร์นี้นะครับ อาจจะได้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้ากล่องมาเมื่อไหร่ก็เสร็จเมื่อนั้นนะครับสำหรับ JR Forza 450 ตอนนี้เซอร์โวสปง speed อะไรใส่ครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใน ชเวเซอร์นะครับ อีกลำหนึ่งก็ครบชุดเลยมีรีโมทเป็น radio link แบตหนึ่งก้อน ตัวฮอก็เป็นกล่อง H1 เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยน speed ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ซึ่งผมคุยกับลูกค้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สำหรับในวันนี้ นะครับ ก็จะเป็นงานลูกค้าที่มาใหม่ในวันนี้นะครับ ก็เป็นของคุณธงชัยหวังรัตดานะครับ ซึ่งอยู่จังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยว ผมจะแกะกล่องใบนี้นะครับ ไปพร้อมกับลูกค้าเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มแกะกล่องลำนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าฮอที่ส่งมาเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ที่เกริ่นๆเลยก็คือก็เป็นของ Schweizer นะครับ ซึ่งเอามา ให้ปรับตั้งจูน อะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ผมยังคุยรายละเอียดได้ไม่เยอะนะครับ ว่าให้ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอแกะดูก่อนดีกว่านะครับ Schweizer เนี่ยมันจะมีกล่องเป็นโฟมฉีดของมันอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครที่ซื้อฮอลำนี้ไปเนี่ย ก็คือก็จะมีกล่องให้ด้วยนะครับ ซึ่งเวลาที่ฮอมีปัญหาอะไรเงี้ย พังตกหรือต้องเอามา ซ่อม หรือว่าเอามา ปรับตั้งค่าอะไรอย่างเงี้ย ก็กล่องอันเนี้ยก็คือจะสะดวกนะครับ มันจะ เอาฮอเนี่ยวางไว้ตามล็อกได้เลยนะครับ มันจะเป็นล็อก ที่วางฮอได้พอดีพอดีเป๊ะเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะฮะ โอเค พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นโฟมฉีดนะครับ เป็นกล่อง ที่ เอาไว้สำหรับใส่ฮอโดยเฉพาะเลยนะครับ เนี่ยพอผมเปิดออกมาปุ๊บก็จะมีฮออยู่เป็นตามล็อกเลยนะฮะ ก็จะเป็นฮอเนี่ยวางอยู่ในล็อกของมันแบบนี้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่รีโมทนะครับ ช่องนี้ เวลาที่ ไปรษณีย์หรือบริษัทขนส่งเนี่ย เวลาที่เขาจะโยนกล่องโยนอะไรเนี่ย คือไม่ต้องกลัวฮอเสียหายเลยนะฮะ คือมันจะเป็นล็อกของมันโดยเฉพาะเลย Schweizer 300C เนี่ย ก็คือ มันก็จะไม่แตกไม่หักอะไรอย่างนี้นะฮะ ไม่มีความเสียหายอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่าฮอเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ลักษณะของเบลดก็เหมือนไปฟันดินฟันอะไรมานะฮะ เนี่ยครับ ก็ต้องมีกันบ้างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมว่าผมแนะนำให้แกะสติกเกอร์ออกเลยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาพวกทินเนอร์เนี่ยเช็ด จะได้ไม่ต้องแบบมีเพเยอเพเยออะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวมันคอยหลุดคอยหลุดตลอดนะฮะ มันก็เป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อนะฮะ ลอกออกไปเลยดีกว่า จะได้จบๆไปเลย ฮอจะมีลักษณะเป็น3 blade นะครับ เป็น3 blade แต่ว่ามันจะใช้เป็น6เซลล์นะครับ ถ้าฮอที่มีมากกว่า2 blade อะผมแนะนำให้ใช้เป็น6เซลล์ดีกว่า เพราะว่ากำลังมันจะเหลือๆนะครับ ลักษณะของใบหางก็จะมีตีดินบ้างแหว่งๆแหว่งๆนะครับ ก็ แต่ก็ไม่เสียหายอะไรมากมายก็เป็นรอยนะครับ โอ้โห ก็เดี๋ยวผมเอากระดาษทรายฝนๆให้หน่อย เอาติ๊กเกอร์ออกจะได้ดีๆดีๆหน่อยนะฮะ ก็ส่วนกล่องตัวนี้จะเป็นกล่องที่มาจากโรงงานนะครับ มีการกันสั่นสะเทือนด้วยนะครับ แบบนี้ กล่องตัวนี้ก็คือ ผมเซ็ตไม่เป็นนะ <laughs> พูดตรงๆเลย <laughs> เพราะว่ามันเซ็ตมาจากโรงงานโดยเฉพาะ ถ้าเกิดถ้ามันมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ หาคนทำไม่ได้นะ พูดตรงๆเลยในเมืองไทยนะ คือเดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกล่อง H1 ให้ลูกค้าไปที่คุยกับลูกค้าไปวันนั้นนะครับ เปลี่ยนเป็นกล่อง H1 แล้วก็เปลี่ยน Speed Control นะครับ ให้มันเป็น ตัว Soft Start เป็น Hobby Wing 60 แอมป์อันนี้จะเป็น 60 แอมป์แต่ว่า มันไม่มี Soft Start เวลาที่ arm มอเตอร์ปุ๊บเนี่ย มันจะกระชากนะครับ มันจะกระชากทำให้หางมันปัดนะ พอหางมันปัดปุ๊บ ถ้าเกิดว่า มันอยู่ในช่วงที่แบบฮอมันเสียหลัก มันก็อาจจะเบรดฟันพื้น ได้รับความเสียหายก็อาจจะเป็นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกล่องเป็น H1 นะครับ แล้วก็ Speed Control เนี่ยผมมีทหารอยู่ 2ตัวนะ เดี๋ยวผมจะลองเอามานั่งดูซิว่ามันนั่งได้ไหม มีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ เนี่ยนะครับ ทหารที่ผมมี เดี๋ยวผมจะลองเอามานั่งดูซิว่ามันนั่งได้ไหมครับ เดี๋ยวลองดู ผมต้องพับขาให้มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองไปนั่งดู โอ้ได้พอดีเป๊ะเลยนะฮะ เนี่ยครับ นั่งได้พอดีเป๊ะเลย แต่ผมจะเอาแขนลงมาสักหน่อยนะครับ เพื่อให้มัน ดูสมจริงนะ
อะไรอีก วุ่นวายอะไรอีก เอาไมตอนเอา
เอ้าแขนหักนะฮะเดี๋ยว
ว่า ทำไมมาเอว3 4 แล้วทีนี้ เราตรงไหนเอวเนี่ย เอวอยู่ตรงนี้ ก็ถูก
โอเค หมุนแขนหมุนอะไรเป็นแบบ
ถามแม่แล้วมันกี่ดิ มันกินไปเยอะมาก
เดี๋ยวผมจะให้มันนั่งนะครับ นั่งไปแล้วนะครับ ต้องเอาขาค่อมๆหน่อยนะครับ
3 ทุ่มเดี๋ยวเข้า
โอ้นั่งได้พอดีเลยนะฮะพอดีเป๊ะเลยกับตัวทหาร เนี่ยครับ เนี่ยพอดีเป๊ะเลยนะฮะทหารนั่งได้พอดีเลย นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะให้มันนั่งเนี่ยก็อาจจะต้องหากาวมาติด ให้มันไอ้นั่นหน่อยนะฮะ นะฮะแล้วก็ปิดเปิดประตูได้นะครับแบบนี้ แต่ผมไม่ให้นะฮะ <laughs> ของผม <laughs> โอเคล้อเล่นนะฮะ ก็ ขอติดตามรับชมสำหรับ EC เอ้ไม่ใช่ EC นะครับ Schweizer 300C ลำนี้นะครับ เปลี่ยน speed แล้วก็ใส่กล่อง H1 Box นะครับเข้าไป โอเค ครับยังไงก็ติดตามรับชมนะครับกับตัว Schweizer 300C ลำนี้นะครับ กับวิทยุ Radio Link เดี๋ยวหยิบมาให้ดูกัน ไม่ให้ดูวิทยุเลย วิทยุ Radio Link นะครับเดี๋ยวผมจะต้องถามลูกค้าว่าเอาแบต LiPo 2002 3 เซลล์ใส่ด้วยไหมจะได้ประหยัดประหยัดนะครับ จะได้เล่นยาวนะครับ เพราะว่ามันกินไฟเยอะนะครับวิทยุตัวนี้ กับ Radio Link นะครับ AT9S นะครับ ส่วนลำนี้ก็เดี๋ยวผมจะใส่กล่อง H1 แล้วก็เปลี่ยน Speed Control เข้าไป แล้วก็บินส่งงานนะครับ สำหรับลำนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมเอกสายหมุนด้วยนะครับเดี๋ยว ผมเอา Forza มาให้ดูนะครับ ที่จะติดกล่อง H1 เนี่ยนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเหลือแต่กล่อง H1 ยังไม่มานะครับ ขาดตลาดตอนนี้ ผมก็สั่งไป2ตัวเลยนะครับ3ตัวเลยนะฮะก็มี อีกลำหนึ่งก็เป็น Schweizer อีกลำหนึ่งแล้วก็ Forza ลำนี้แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ ลูกค้าก็รอสักนิดนึงนะครับ อยากได้งานคุณภาพแบบนี้ก็ ต้องรอสักหน่อย อันนี้เป็น 12K ใหม่ๆเลยนะครับ กับวิทยุ Futaba 12K ตัวนี้จะเป็นตัว ไม่ใหญ่แล้วจะจับกระชับมือนะครับ น่าเล่นนะครับตัวนี้ราคาหมื่นต้นๆเอง ผมก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะฮะแต่ก็ยังไม่มีตังค์ซื้อนะฮะตอนนี้ <laughs> ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ